วันนี้แอดค่อนข้างยุ่งเลยไม่ได้ลงอะไรมากนะคะ เอาง่ายๆคือแอดมาเที่ยวนั่นแหละ
หลินอยู่ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เมียวถิงถิง ฟาง เฉิน หลี่เล่ย พวกเธอก็มาด้วยงั้นเหรอ หลินอยู่นายดูไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ได้ยินว่าคนที่มางานเลี้ยงรุ่นในวันนี้ล้วนแต่เป็นคนที่เคยเข้าเล่นเกมสยองขวัญหรือว่านายก็เคยเข้าร่วมในเกมสยองขวัญด้วยงั้นเหรอ อืม ชะตากรรมของพวกเรานี่มันน่าตลกดีจริงๆเลยนะ ไอ้นั่นมันหลินอยู่ผู้คุมกฎในห้องเรียนของเราไม่ใช่งั้นเหรอ นายเป็นใคร แม่นายลืมฉันไปแล้วงั้นเหรอเนี่ย ฉันหยางเฟิงไงล่ะ ได้ยินมาว่า3 ปีก่อนนายประสบอุบัติเหตุและโคม่าอยู่นานเลยไม่ใช่หรือยังไง ไม่คิดเลยจริงๆว่านายจะโผล่มาที่งานเลี้ยงรุ่นได้แบบนี้ <laughs> หยางเฟิงทำไมถึงต้องหยาบคายแบบนี้ด้วยล่ะ ตอนเรียนอยู่นายถูกหลินอยู่ทุบตีเพราะว่านายน่ะทำได้แค่รังแกคนอ่อนแอกว่าไม่ใช่หรือยังไง เฮ้เฮ้เฮ้ฉันแค่แซวเล่นเองนะ จะจริงจังอะไรกันนักหนา ตอนนี้พวกเราไม่ใช่นักเรียนอีกแล้ว เรื่องเกรดมันจะไปมีประโยชน์อะไรหลินหยงมันก็แค่เด็กกำพร้า ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาแกคงจะลำบากมากเลยใช่ไหมล่ะฮะ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันได้สิ่งของมาจากโลกผีและเอาไปขายได้ราคาดีเลยล่ะ <laughs> แม้ว่าของในโลกผีจะมีค่าก็จริง แต่ว่ามือใหม่แบบแกจะไปได้ของที่มีมูลค่าจากไหนกัน ก่อนฉันจะถูกเลือกพ่อของฉันได้เตรียมอาวุธจินเอาไว้ให้ฉันในช่วงเวลาฉุกเฉิน ถ้าไม่ได้สิ่งนั้นช่วย ฉันก็คงจะไม่มีวันนี้ และฉันคงไม่ประสบความสำเร็จมากมายขนาดนี้แน่นอน
อาวุธหยินในโลกของพวกเรามันหาซื้อยากมากไม่ใช่หรือไงไง
สุดยอดมาก ฉันจะได้มีโอกาสได้อาวุธหยินบ้างไหมนะ แถมจะมันยังเป็นอาวุธหยินระดับสูงนะ มันมีอยู่เพียงแค่หยิบมือเดียว ไม่ได้หาง่ายๆหรอกนะ และเพราะอาวุธหยินของลูกพี่นี่เองทำให้เรารอดจากเกมสยองขวัญมาได้อย่างปลอดภัย พวกเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันมาตั้งนานหลายปีทำไมจะต้องมาเยาะเย้ยกันด้วย โทษทีโทษทีพอดีลืมตัวไปหน่อย แต่ว่าตอนนี้เราไม่ใช่นักเรียนอีกแล้วนะ
ที่พวกเรายอมมาที่นี่ในวันนี้ก็เพราะว่าพี่ยังยอมมานะ อย่าทำให้พวกเราโมโหจะดีกว่า
เอาล่ะเอาล่ะ พวกเรานานๆจะมาเจอกันทีนั่งลงก่อนเถอะนะ พวกเรากินอาหารกันก่อนดีกว่านะ เฮ้ย ปกติฉันจะกินอาหารที่มีพลังหยิน แต่ว่าเห็นแก่เพื่อนร่วมชั้น ฉันจะกินอาหารธรรมดาธรรมดาไปกับพวกนายทุกคนกันก็แล้วกัน หืม อาหารที่มีพลังหยินงั้นเหรอ นายก็เป็นแค่ผู้เล่นไม่ได้ อ่านวีรกรรมพี่หยางในฟอรัมบ้างเลยหรือยังไง นี่นายมีชื่อเสียงในฟอรัมด้วยงั้นเหรอ แกประเมินพี่หยางเราต่ำเกินไปแล้ว หากคุณไปเย่ไม่ได้ซื้อเหรียญทองเหรียญ ทองแดงพลังหยินในราคาสูงถึง 7.5 ล้านที่งานฟอรัมในเมืองเหอเฉิงแล้วก็พี่หยางก็คงจะไม่ได้โด่งดังมากขนาดนี้หรอกนะ ทำไมมันถึงได้ฟังดูแปลกๆแฮะ เรื่องนี้น่าสนใจก็คือไปเย่คนนั้นที่มีภาพลักษณ์เป็นผู้ใหญ่ในอินเทอร์เน็ตทุกคนต่างคิดว่าเธอน่ะเป็นผู้ชายแต่ตัวจริงของเธอเป็นผู้หญิงแถมเธอยังสวยมากๆเลยด้วย ฉันเลยขายเหรียญทองแดงพลังหยินให้เธอ 7.5 ล้านทั้งๆที่ฉันขายในราคาที่มากกว่า 10 ล้านได้ด้วยซ้ำ ว้าว นี่นายยอมขายขาดทุน 2.5 ล้านเลยงั้นเหรอ <laughs> ฮ่าฮ่าเงินแค่นั้นสำหรับผู้คุมผีมันก็แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ พี่หยางเป็นคนที่ใจกว้างจริงๆ เป็นเกียรติของพวกเราจริงๆ พี่หยางฉันอยากกินกุ้งจังเลยค่ะป้อนฉันหน่อยได้ไหมคะ <laughs> ลินอยู่ นายเป็นบ้าอะไร เปล่านี่ ไอเด็กกำพร้าอย่างแก ก็คงจะอิจฉาคนอื่นมีความสุขละสิ หลินเฟิงอย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นเลย แม้ว่าหลินเฟิงจะเป็นคนหยาบคาย แต่ว่าเราต้องพึ่งพาประสบการณ์ของเขาเพื่อช่วยให้เรารอดชีวิตไปได้ในเกมสยองขวัญนะ ประสบการณ์ ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าแกมีประสบการณ์อะไรบ้าง ถ้าอยากจะรู้มากถึงขนาดนั้นให้พวก ที่เล่นเกมกับฉันให้ฟังแล้วกัน ถ้าอยากจะฟังเดี๋ยวฉันจะเริ่ม เล่นเดี๋ยวนี้เลย พี่หยางเป็นผู้เล่นเข้า สู่เกมสยองขวัญกลุ่มที่3ที่เข้าสู่เกมสยองขวัญและแม้ว่าเขาจะเติบโตอย่างรวดเร็วแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาเองก็ยังไม่มีชื่อเสียงจนกระทั่งได้ทำธุรกิจกับไปเย่จากนั้นเขาก็ค่อยๆกลายเป็นที่รู้จัก เขาสามารถควบคุมผีระดับดุร้ายได้เมื่อไม่นานมานี้ และเขาใช้พลังนั้นสังหารผีดุร้าย2ตัว และได้ช่วยชีวิตผู้คนเอาไว้มากมาย พี่หยางโด่งดังด้วยความดีและความแข็งแกร่งของตัวเอง แม้แต่ผู้มาใหม่ ก็ยังได้รับการดูแลจากพี่หยาง เดี๋ยวนะ เรื่องที่แกเล่ามันเป็นผลงานของจักรพรรดิฟงตูไม่ใช่งั้นเหรอ พวกเรา ของเขาคนนั้นมันเกี่ยวอะไรกับหยางเฟิงอย่างนั้นเหรอ ประมาณว่าน่าจะประมาณเรื่องเล่าของเขานั้นเกี่ยวอะไรกับหยางเฟิงประมาณนั้นนะคะ อันนี้น่าจะใส่ตกลง เรียนอยู่ตอนที่เรียนอยู่นายฉลาดกว่านี้ไม่ใช่หรือยังไง ตอนนี้ทำไมถึงได้โง่เขลาขนาดนี้ พี่หยางเฟิงก็คือจักรพรรดิฟงตู่ยังไงล่ะ ฟอรัมไม่ระบุชื่อของผู้ใช้งาน และจะไม่เปิดเผยใบหน้าของผู้ใช้อีกด้วย กฎคุ้มครองความเป็นส่วนตัวเหล่านี้หากเอามาใช้ได้ดีๆ มันก็จะเป็นช่องโหว่ใหญ่เลยเชียวละ ทำไมจู่ๆแกถึงได้เงียบไปล่ะ แกคงกลัวสิ <laughs> เรื่องที่หยางเฟิงอ้างตัวว่าเป็นฉัน ที่เป็นจักรพรรดิเฟิงตู่คงจะเป็นที่รู้จักในแวดวงผู้คุมผีท้องถิ่นไปแล้วงั้นสินะ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาเปิดเผยเรื่องที่ว่ามันโกหก ฉันต้องสืบดูว่ามันเอาชื่อของฉันไปใช้งานทำเรื่องอะไรกันแน่ ฉันอยากจะรู้จริงๆ พี่หยางเรื่องของพวกเราในอดีตมันก็ผ่านมานานแล้วปล่อยให้อดีตเป็นอดีตไปเถอะนะ ฉันแปลกใจมากที่นายเชิญฉันมาที่นี่แต่เอาเถอะนะ เรื่องเก่าๆก็ปล่อยมันไปให้จบๆไปก็แล้วกัน ฉันขอประกาศว่าฉันจะจัดค่ายฝึกขึ้นเป็นค่ายฝึกแบบปิดในเมืองฮอลแลนด์เพื่อที่จะแบ่งปันประสบการณ์การเอาตัวรอดให้กับทุกคนเอง โอกาสนี้ฉันไม่ได้ให้แค่เพื่อนร่วมชั้นเก่าเท่านั้น แต่ว่ายังมีผู้คุมผีคนอื่นๆด้วยแน่นอนว่าต้องมีค่าใช้จ่ายนะ ไอเวรนี่หัวดีแฮะ เอาชื่อฉันไปหาเงินแบบนี้เองงั้นสินะ ราคาเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอครับพี่หยาง ไม่แพงหรอกแค่1 ล้าน <coughs> 1 ล้านหยวนอย่างนั้นเหรอ เงิน1 ล้านนั้นมันช่วยให้พวกแกรอดชีวิตได้เลยนะ มันไม่แพงหรอกเชื่อฉันสิ ในแคมป์ฝึกนั้นไม่ได้มีแค่การฝึกฝนหรอกนะ แต่เมื่อฝึกจบพวกนายจะได้เพื่อนผู้ควบคุมผีที่น่าเชื่อถือได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังจะได้รับความคุ้มครองจากจักรพรรดิเฟิงตู่คนนี้ด้วยสิ่งนี้เงินซื้อไม่ได้หรอกนะ นั่นสินะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการได้รับความคุ้มครองจากจักรพรรดิเฟิงตู่ ฉันจะกลับไปขายบ้าน แจ้งเตือนการถอนเงิน1 ล้านหยวน เตรียมพร้อมสำหรับการโอนเงินฮะฉันเตรียมเงิน1 ล้านหยวนพร้อมแล้ว ไอเวรนี่มันได้เงินจากการขายของในโลกผีมาเยอะจริงๆงั้นสินะเนี่ย แต่ว่าเงินเยอะขนาดนี้ฉันคงจะโอนให้นายง่ายๆไม่ได้หรอกนะ อย่างน้อยๆนายก็ต้องให้พวกเราเห็นผีดุร้ายที่นายทำสัญญาอยู่ก่อนไม่ใช่หรือยังไง อยากทดลองฉันอย่างนั้นเหรอ <laughs> น่าสนใจ แรงกดดันความแข็งมากจริงๆ นี่มัน นี่นะเหรอพลังของผู้คุมผีระดับห้า ผู้ควบคุมผีระดับห้าอย่างนั้นเหรอแต่ว่าพลังวิญญาณแค่นี้ยังไม่เพียงพอจะควบคุมผีดุร้ายได้หรอกนะ แต่ว่านี่ก็เป็นแรงกดดันที่ปล่อยออกมาจากผู้คุมผีดุร้ายจริงๆนั่นแหละ หืม นั่นมัน แวมไพร์เลือดไม่ใช่เหรอ